คนเนี่ยเข้าใจคำพระพุทธเจ้าได้โดยไม่ต้องมีการอธิบาย ไม่ต้องคิดว่าคำพุทธเจ้าเนี่ยยากสูงเกินไกลเกินต้องอธิบายหน่อยไม่ต้อง อ่านคำพุทธเจ้าล้วนๆไปเลยฟังคำพุทธเจ้าล้วนๆถ้าฟังยังไม่เข้าใจวิธีพุทธเจ้าบอกแล้วให้ทำยังไงฟังซ้ำพุทธเจ้าบอกฟังซ้ำฟังเนืองๆฟังบ่อยๆต่อไปจะเริ่มจำสำนวนจำคำพูดพุทธเจ้าได้พอจำได้ปุ๊บเริ่มสนุกละทีนี้ จะเริ่มอ่านคำพุทธเจ้ารู้เรื่องเพราะว่าการทรงจำในคำพระองค์เริ่มเกิดขึ้นละนะ พระองค์บอกการทรงจำจะเกิดมาได้อย่างไรต้องมาจากการฟังการเสพคบอ่าพอมีการฟังปุ๊บจะทรงจำพอทรงจำได้ปุ๊บจะใคร่ครวญต่อได้ คนเราจะใคร่ครวญธรรมะได้เนี่ยพระเจ้าบอกต้องจำได้ก่อน ถ้าจำไม่ได้นี่ใคร่ครวญต่อไม่ได้ จะเอาอะไรมาใคร่ครวญกลายเป็นว่าเราปรุงแต่งเองมันกลายเป็นความเห็นเราเองไม่ ต้องใคร่ครวญจาก คำของศาสดาว่าที่ศาสดาพูดมาอย่างเงี้ยมันจริงไหมตรงไหมใช่ไหมอ่า และสิ่งนั้นจะมีมาได้อย่างไรสิ่งนั้นมีมาได้ด้วยการต้องเข้าไปได้สดับได้เสพคบได้ฟัง พระองค์จึงเรียกว่า ผู้ได้สดับในคำตถาคตคนได้สดับกับไม่ได้สดับนี้ต่างชั้นกันเลยนะ คนที่ได้สดับท่านมองเป็นสัตว์โลกเลย สัตว์โลกที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยที่จะได้สดับในคำตถาคต มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาถามว่าดินในมหาปฐพีทั้งโลกกับดินที่ติดปลายเล็บอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่า ดินทั้งโลกมากกว่าดินปลายเล็บเทียบกันไม่ได้ พระองค์บอกนี่แหละคนที่ได้สดับสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ย โอกาสจะได้สดับในคำตถาคตมีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ จากได้สดับแล้วจะทรงจำได้ก็นิดหนึ่งปลายเล็บเหมือนกันจากจำได้แล้วจะเอามาใคร่ครวญก็ปลายเล็บจากใคร่ครวญแล้วจะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมและได้ผลก็นิดหนึ่งมันน้อยลงมาตามลำดับ ดังนั้นวันนี้เท่ากับเรา ได้สดับและเราเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บในระดับของคนที่ได้สดับ